ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับตะเว้นขึ้นแล้วพี่น้องผมหน้าร้านอีสานบ้านข่อยเองของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอา เฮ้ย ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับ YouTube บ้าวมีชออีสานบ้านข่อยเองครั้งแรกของปีเข้าไปเบิ่งกันบ้าวมีซ่อมมาแล้วหลายมือพี่น้องผม พูนคนไปหน้าไปไฮ บรรยากาศทางยโสธรยโสธรพี่น้องผม บ้าวมีสังเกตว่าฝนมันตกมาหลายมือมันได้ประมาณอ่าสิบมือได้แล้ว สิบมือนี้ บ้ามีคิดในใจว่า มันสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยบ่พี่น้องผมมันสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยบ่ในโรงเรียนนี่ เพราะว่าของที่เฮาเคยได้ ของที่เฮา ว่าว่าสักคูปีน่ะพี่น้องผมมันเข้าแล่นเข้ามาในหัวสองว่าไว้ปั๊บโลดว่า มันต้องมีหยังดีๆในเรื่องโรงเรียนนี่บ้างล่ะถ้าบ่มีก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องผมไปลุยกัน บ้ามีว่ามันต้องมี บ้ามีว่ามันต้องมีละ หาซอยกันพี่น้อง บ่มีแนวใดก็มีแนวหนึ่ง อย่างน้อยๆก็เห็นบักหอยเลียพี่น้องนี่อย่างน้อยๆก็เห็นบักหอยเลียเนาะครับเนาะอืม เดี๋ยวใจเย็นๆ บ้ามีว่ามัน บ้ามีว่ามันเหลี่ยมบ้ามีแล้วก็ทักษะของบ้ามีนี่ บ่ผ่านแล้วพี่น้องผม ถูกต้องบ่พี่น้องเห็ดมันต้องเกิดครับผมฝนตกแห้งอยู่เพราะว่า การเฮาสังเกตดีๆนี่นี่ต้นไม้น้อยๆหมู่นี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่มันเกิด แสดงว่าสิ่งที่เกิดตามมามันก็ต้องมี เดี๋ยวเถอะนะคนบ่เสียพี่น้องบ้ามีบ่ฟังแล้วคนบ่บ่มีผู้ใดเสียบ้ามี กะเพิ่นอาจสิคิดถือก็ได้คือบ้ามีอาจสิคิดผิดก็ได้ แต่โดยความมั่นใจบ้ามีว่ามันต้องมีแนวเกิด หวยบ่ได้เอา เท้าเขี่ยบ่ได้เด้ต้อง เอาเป็นไม้พี่น้องเอาเป็นไม้ พี่น้องจำได้บ่ป้าเฮ็ดโรงเรียนเนาะครับเนาะ นี่ บ้ามีสิพาหา มาทดสอบอ่า ทักษะของบ้ามีความรู้ของบ้ามีเบิ่งว่า อุ้ยนี่เด็ดดอกหนึ่ง <laughs> เอา โอ้ยข่อยละว่าแม่นเห็ด ขาวเปิ้นเวินอยู่ โอ้ ครับบ้ามีอาจสิคิดผิดก็ได้พี่น้องขอโทษขออภัยแต่ว่าบ่ยอมแพ้ อืมมัน ฝนตกมันก็ต้องใช้เวลาเจ็ดถึงสิบมื้อดินมันร้อน กลางเว้นอากาศร้อน มันต้องมีบ้างนะ คือว่ามีคิดผิดโอ้ยขวดแตกแบบนี้ตายเลยพี่น้อง นี่นี่นี่เป็นอุปสรรคของคนเก็บเห็ดล้านเปอร์เซ็นต์เลย โอ้ยจังได๋กินเหล้ากินยาจังมาหาทุบขวดวะ โอ้ย ตาย อันตรายแนวนี้ บ้าพี่น้อง สิบ่เกิดให้พี่น้องเห็นจักดอกจักใดเลยมันเป็นไปบ่ได้ บ้ามีมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่ามันต้องเกิด เอ๊ะ เป็นไปได้จังใดพี่น้องผมรุ่นไปน้ำกันครับรุ่นไปน้ำกัน บ้าวมี เก็บเห็ดครั้งแรกของปี โทรคุยกับบ่าวไก่มื้อวานบ่าวไก่บ่เสียดีไล่คาไปเก็บแต่เห็ดขมพี่น้อง ย่างแบบลูกผู้ชายมาดมันองอาจมาดแม่นพี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยังนี่ ฮะ <laughs> คันเกิดจังสิมันบ่เกิดดอกเดียวมันต้องมีหมู่ จำไว้เด้อครับเด้อเห็ดไข่สิบ่เกิดดอกเดียวแล้วก็มีหมู่ใช้เวลาเจ็ดถึงสิบมื้อ เขามาหาเบิ่งพี่น้องครับมันได้ตกมันเคยเกิดหม้องใดก็พยายามเข้ามาเบิ่งอันนี้เป็น ทักษะที่บ้ามีเรียนรู้มาจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ โอ้โห คันมาเมื่อวานนี่ได้ดอกเต็มๆพี่น้อง โอ้ยดอกมันบานแล้วเห็ดไข่ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่ละเห็ดไข่ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยได้ดอกจูมเลยคันมาเมื่อวานยามมื้อแลง มันต้องมีหมู่มันต้องมีหมู่ เชียพี่น้อง ปึ๊บบ่มีมีบักหอย เชียพี่น้องมันบ่มีดอกเดียวล้านเปอร์เซ็นต์บ้ามีการันตี พาพี่พาน้องเก็บเห็ดม่วนๆท่ามกลางเสียงจักจั่น เอาพี่น้องผม พี่น้องผม พี่น้องผม พี่น้องมันผู้อยู่แนวนี่พี่น้องว่าอีหยังนี่ มันผู้อยู่แนวนี่พี่น้องว่าอีหยังเห็นบ่ มันสิเป็นอ่า เป็นใบไม้ แล้วก็แตกขึ้นมา แตกขึ้นมาผู้อยู่จังสิ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่ามันคือหยังเอาพร้อมกันเลยพี่น้องผม โอ้ยอยากถ่ายทอดสดโอ้ อุ้ย ดอกบักใหญ่พี่น้องผม ดอกบักใหญ่พี่น้องผม อุ้ย โอ้ยเสียดายมันเถาพี่น้อง โอ้ยบ้ามีนาสิมาตั้งเมื่อวานนี้ เอาอยู่เด้อเอา เอาอยู่เด้อเอาโอ้ย โอ้ยอยู่ใส่อีกเนาะพี่น้องเอ้ย มืออื่นมืออื่นมืออื่นเฮามาเฮาบ่บอกไผพี่น้อง อุ้ยพี่น้องผม นี่ พวกผู้ใดหากบไงเก่งมาให้ไข่แข็งบ้ามีเนี่ยนะเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องผมอุ้ยดอกนี่แม่ บ้ามีโคตรเสียดายเลย พี่น้องผมพี่น้องผม โอ้ย เป็นจังใดพี่น้องว่า เป็นจังใดพี่น้องว่าโพดคักบ่เฮ็ดครั้งแรกของปีเป็นของบ่าวมีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดก็สู้บ่าวมีบ่ได้ สามดอกปนอิ่มแต่ว่าเฒ่าโคตรเสียดายเลย โคตรเสียดายเลยมื้ออื่นมาไหมเขาบ่ให้ไผหูเขาบ่ให้ไผหู เขาต้องมาแต่ตีสามตีสี่บาท โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ้ามีคือฉลาดใจน่าสิเมื่อวานก็คิดอยู่เด้พี่น้องเมื่อวานบ้ามีคิดแล้วคิดอีกอยู่ว่า มึงก็น่าเข้าไปเรียนโรงเรียนก็น่าว่าซั่น พันบ่เข้ามา ข้าไปขับรถแห่นาคพี่น้อง ต่อไปก็เฮ็ดปวกโพ่นนี่หลังจากที่เฮาเก็บเห็ดไข่แล้ว ต้องจำให้ดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ติดตามช่องบ้ามีมาตลอดต้องตามให้ดีแล้วก็แถวนี้ แถวนี้อาจสิเกิดที่หลังนี่ แต่ว่าทางนี้สีดอกใหญ่เป็นเห็ดไข่ขาว อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ้ามี เสียดายเด้ โอ้ย เห็ดไข่แหลกของปีพี่น้องเอ้ยพลาดขันมามือว่านมีแตะจุ่มใหญ่ๆ พลาดครับพลาดแน่ เอาเอาซ้ำนี่ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมืออื่นเข้ามาไหมเข้าเข้ามาไหม ประเด็นคือคนมันหูนำนี่ตีล่ะ ไปไปเอาเฮา บ่เกิดอีกเด้อพี่น้อง บ่กล้าเชียร์หลายพี่น้องผม โอ้ยเสียดายเด้ เอาพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมโอ้ย ก็ปานนี้แล้วเว้ย ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ในที่สุด มันก็มาเกินได้ ครับผม <laughs>